นี่ครับ อันนี้เป็นอาการ เครื่องตัดหญ้า ไม่ค่อยหมุนนะครับ ก็คือ มันเหมือนฝืดๆครับ ต้องเร่งเครื่องเยอะครับถึงจะติด อันนี้ก็ลองถอดดูนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผ้าคลัตช์หมดเกลี้ยงเลยครับเนี่ย กินเนื้อเหล็กเข้าไปแล้วครับเนี่ย อันนี้ต้องเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่นะเนี่ย อันนี้ผ้าเดิมไหมครับเนี่ย มีรอย แบบกินเหล็กเข้าไปแล้วครับ บางมากครับ แต่ว่ายัง ทนฝืนใช้มานะครับ ก็เลยเปลืองน้ำมันนะครับ เร่ง รอบจัดนะครับ ถึงจะใบพัดหมุนนะครับ ก็มาดู ต้นเหตุมันนะครับ ก็ผ้าคลัตช์หมดนะครับ ต้องไปเปลี่ยนอันใหม่นะครับเนี่ย หมดทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ลองเล่นให้ดูนะครับเนี่ยมันกินเหล็กเข้าไปหมดแล้วครับเนี่ยต้องเปลี่ยน ใหม่เลยหมดแล้วนะครับเนี่ยก็หมดหมดชุดนะครับ ชุดคลัตช์เพราะว่าผมทดสอบดูแล้วก็คือตัวใบมีดตัวอะไรนะครับ ก็คือ ยังหมุนได้ตามปกตินะครับ ที่แรกนึกว่า ชุดไอหัวเกียร์ตรงนี้พังครับ แต่ที่ไหนได้ครับ ผ้าคลัตช์หมดครับเนี่ยเพราะว่าชุดนี้ครับก็คือหมุนนะครับ ก็คือยังหมุนได้ปกตินะครับ ไม่ได้ฝืดครับ แต่ถ้าหมุนแล้วมันฝืดก็คือชุดเกียร์ตัวนี้นะครับ จะแบบว่า ลูกปืนแตกหรือว่าแบบมันฝืดครับ ต้องถอดออกมาล้างหรือว่าเปลี่ยนใหม่ครับชุดนี้ แต่ตัวนี้ก็คือของผมมันยังหมุนได้อยู่นะเนี่ยนะครับ ก็คือ ไม่ได้พังไม่ได้อะไรครับ อีกอันหนึงก็คือถ้ามันหมุนเออถ้ามันไม่หมุนนะครับ ก็เป็นชุดเหล็กตัวนี้ครับ แกนเพลา อาจจะรูดครับเฟืองอาจจะรูดตรงนี้ แต่ตอนนี้ผมของผม เจอสาเหตุของผมแล้วก็คือเนี่ยครับมันแกนเพลาอยู่ข้างในนะเนี่ยครับของผมชุดตัวคลัตช์เนี่ยครับ ก็คือที่จับตัวเนี้ย ผ้าคลัตช์มันหมดนะครับ ก็คือมันไม่จับครับเร่งรอบ สูงรอบแรงนะครับ ถึงจะจับแต่ว่าก็เปลืองน้ำมันครับ แล้วก็ สังเกตได้ง่ายครับ ช่วงเวลาเราตัดได้ไม่นานครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีสองนาทีครับ ตรงนี้นะครับจับร้อนมากครับอย่างเงี้ยเพราะว่า ผ้าคลัตช์ตัวนี้ครับมันเป็นเหล็กเสียดสีกันนะ มันก็จะเกิดความร้อนครับ ของใครเป็นอาการแบบนี้ครับ ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า ผ้าคลัตช์อาจจะหมดครับอันนี้ต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยเพราะว่ามันกินเนื้อเหล็กเข้าไปแล้ว นะครับก็มีประมาณนี้ครับ พวกเครื่องตัดหญ้าก็ไม่ได้มีอะไรเยอะซับซ้อนครับ อันนี้ของผมหมุนแกนเพลานะครับ ใบพัดก็ยังหมุนนะ นะครับหมุนได้ตามปกติ ก็แสดงว่า เฟืองหรือว่าลูกปืนอะไรไม่ได้แตกนะครับ เฟืองไม่ได้รูดครับเนี่ยก็คือ หมุนปกติครับ แต่ว่าเพียงแค่ผ้าคลัตช์มันไม่มีตัวอะไรจับนะครับมันหมดครับ มันก็ กลายเป็นว่าเหล็กเสียดสีกันนะครับพอเหล็กเสียดสีกันก็เนี่ยครับ กินผ้าคลัตช์ หมดไปเรียบร้อยครับมันก็เลยเกิดความร้อนครับ แล้วก็ต้องเร่งรอบสูงครับใบพัดถึงจะหมุน แล้วก็เปลืองน้ำมันมากครับตอนนี้ก็เลยต้องซื้อตัวผ้าคลัตช์มาเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้ก็ ใครเป็นอาการลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ก็ลองถอดดูผ้าคลัตช์ครับ แล้วก็ถ้ามันหมดก็ลองเปลี่ยนใหม่ดูครับ อาการ แบบ เครื่องตัดหญ้าไม่หมุนนะครับ หรือว่าต้องเร่งรอบจัดถึงจะหมุนครับ ก็เวลาเร่งตัดไปได้แป๊บเดียวครับก็น้ำมันก็หมด หรือว่าเร่งไปแล้วก็ตัดไปได้แป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ร้อนนะครับ ก็ให้เดาได้เลยครับว่าผ้าคลัตช์ตัวนี้นะครับ อาจจะหมดเพราะว่าเหล็กมันเนี่ยครับ เสียดสีกันนะ โอเคครับ ลองไปตรวจสอบของท่านดูนะครับ ใครที่ มีอาการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อผ้าคลัตช์มาเปลี่ยนใหม่แล้วครับ